สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สั่งไปเป็นสับปะรดนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็เป็นปังปอหน้าตลกนะคะหน้าอิโมจินะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะหมีขานะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจหมีนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนจัมโบ้นะคะหน้าอิโมจิค่ะ ลูกท้อนะคะซาลาเปาโดนกัดค่ะ มีเดียมบันหน้าตลกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจหมีนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะ ปังปอนนี่นะคะ ปังปอนอิโมจินะหนึ่งชิ้น เต่าจัมโบ้นะคะ แล้วก็ ชมพู่นะคะ ชมพู่สองชิ้น มันฝรั่งสีนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจดาวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็ เป็นนี่ค่ะกระดินสอนะคะ แบบซิปเดียวนะ หนึ่งใบค่ะ แล้วก็แก้วมังกรนะคะหนึ่งชิ้น กล้วยค่ะหนึ่งลูกนะคะ ข้าวเกรียบยืด มินิบันขาวนะคะ นี่นะแล้วก็จะมีเป็นไข่หน้าตลกนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ